ป่นแมงดาใส่ไข่มดแดง เมนูวันนี้ รอชมได้เลยค่ะ ไข่มดแดงล้วนๆ ไข่มดแดงใส่แมงดา แมงดา ตัวผู้หมด ตัวผู้หมด ทิ้ง แมงดา
โตละปลาขนาดเต็มโตไปเลยแล้ว ดอง
น้ำพริกแมงดาไข่มดแดงจ้า เพื่อนๆ ป่นแมงดา ไข่มดแดง แซ่บๆ จ้า ป่นไข่มดแดง แมงดา ผักเป็นสวน แซ่บๆ จ้า เด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง